เอาเช้านี้จัดส่งงัวแม่สาวน้อยหนึ่งโตครับ ตัวนี้ก็บ่ไกลปานใดครับ บ้านอูสะเภาครับ ตำบลลือครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับ แม่สาวน้อยครับ ตัว 13,000 ครับพี่น้องครับ ออกแล้วครับ นี่ครับ กำลังสิจัดส่งไปเบิ่งบรรยากาศช่วงลงงัวนำกันครับ วันที่ 1 ตุลาคมครับ ไปครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดเถิงครับพี่น้องครับ บ้านอูสะเภาเด้อ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ของแม่สาวหนึ่งโต มาฮอดจอดเถิงครับ งัวจ่อยเลี้ยงให้มันอ้วนตั๊ว งัวอ้วนเลี้ยงมันก็สิจ่อยตั๊วบัดนี้ อันนี้ผู้บ่าวผู้สาวสิไปทำงานครับ กินข้าวแล้วบ่สิไปทำงาน
กินแล้วจ้า
กินแล้วจ้า เพิ่นว่า ไปดอกพี่น้อง ตามไปเข้าคอกครับ ตามไปเข้าคอก ส่งฮอดคอกฮอดหลัก ผิดทาง ผิดทาง โอ้ย สีแดงจึ่งขึ่งพี่น้อง อ้วนมานี่ นี่สิลงพุ้นแล้วนี่
พี่จะเอากลับไปขาย
เออ พี่แท้แน่นอน มีจักโตครับอยู่นี่ครับ
มีสองโต สามโตอยู่ งัวเพิ่นมาฝากไว้นำเพิ่น
โอ้ย คอกบักใหญ่ KJ ฟาร์ม KJ ฟาร์มเด้นี่
มาส่องเบิ่งงัว
KJ ฟาร์ม มีตัวใดสิเปิดราคาอยู่บ่ในคอกนี่ โคมแม่ลูก โคมแม่ลูกก็มีตัวนี่
แม่ลูกนี่เพิ่นซื้อมา งัวเพิ่นมาฝากไว้
โอ้ นี่โคมแม่ลูก โอ้ คุณพ่อกำลังมา มาชมงัวบ่พ่อ มาชมงัวงามเด้อ นี่ นี่
เอางัวนำเพิ่น
จักบาทเลย
บ่แพงเด้นี่ หมื่นนิดๆ หมื่นนิดๆ หุ่นไข่แน่อยู่เด้นี่ หน้างามดี อีคอกเพิ่น โอ้ย ท้องบ่พ่อนี่
แม่น
ท้อง
งัวสาวเพิ่น
สาวท้องแรก
ลูกตัวนี้ ลูกที่สอง
มีแต่งัวเลี้ยงเด้อพี่น้อง บ่มีงัวขาย บ่ทันได้ขาย ขายเดี๋ยวสิบอกอีกทีหนึ่ง
เดือนกันเดือนหนึ่ง
โอ้ สมเดือนกันเดือนหนึ่ง
แม่น
สมเทียมหมด สมเทียมหมดบ่นี่ ทับโตเนาะ โอ้ย มาฮอดกินหญ้าเลย คือเล็มหญ้าดีแท้
กินแน่
เล็มหญ้าดี งัวหิวหญ้าเด้นี่
บ่อึดหญ้ากินดอกอยู่นี่
กินแต่เฟืองเด้อยู่เฮือน
กินแต่เฟือง
เออ
โอ้ เอาใส่หญ้าพี่ปอง เอาใส่หญ้า
<laughs>
เอาใส่ท้องดีกว่ากัน
พาพ่อไปกินข้าว ไปกินข้าว กินข้าวนำกันบัดนี้
บ่มาบ่
อยู่ในรถนั่นเด้ นอนหลับ ต้นโพธิ์นอนหลับ นอนหลับอยู่ในรถ โอ้ นี่ครับคุณแม่ครับ เพิ่นอยากเลี้ยงงัวอยู่เด้ เพิ่นหาเงินก่อน เพิ่นสิโทรสั่งกับบ่าวตึงนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่อายุจักปีครับ
78
ห่วย บ่ทันเฒ่าตัวนี้ โอ้ย 78 บ่ทันได้เฒ่า แต่ว่าผมขาวซื่อครับ บ่ทันได้เฒ่าเด้ เพิ่นยังอ่องตองอยู่
ค่ะ
เออ 78 เดี๋ยวเพิ่น
ปั่นจักรยานไปหา
โอ้ ไปหาผู้บ่าวเสย
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิโทรสั่งงัวกับบ่าวตึงเด้อ เพิ่นเห็นแล้วนี่
แม่นอยู่
เออ นี่เบอร์โทร เบอร์โทรเพิ่นเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นสิโทรสั่ง <laughs> เพิ่นหาผู้เลี้ยงซอยอยู่ครับพี่น้องครับ <laughs> เออ เออ มีบันไดให้ลงเด้ เดี๋ยวสิเดินทางกลับก่อนครับ คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อปองเนาะ นี่ครับ เจ้าของงัว
อันเจ้าคือจัก
ค้ำคูณ ค้ำคูณ เพิ่นเบิ่งยูทูบเด้ แม่นบ่พ่อ
แม่น
ยายเพิ่นเบิ่งนี่
เออ เบิ่งยูทูบในช่องบ่าวตึงเด้นี่
กินกับหยังล่ะ กินกับหยังแม่ใหญ่
คลิปนี้ครับ บ่าวตึงปทุมราชครับ สิเดินทางกลับก่อนเด้อ เดี๋ยวอยู่ในรถ ไปกินข้าวอยู่เฮียน ชวนคุณยายไปกินข้าวนำครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับ